ดีพี่ๆท่านครับ มา วันนี้จะไปต้มปลาช่อนนะครับ ใส่มะส้มครับได้เมื่อคืนนี้ แซ่บๆครับวันนี้ แซ่บๆเลยครับวันนี้ ต้มปลาช่อนครับ แซ่บๆเลยครับ นี่ครับ ใส่ใบมะกรูดครับ ใส่มะส้มแล้ว ใบมะกรูดลงไป <coughs> แป้ง รสดีครับใส่ นะครับ มาเลยครับแซ่บๆครับมื้อนี้ ใส่เบิดเลยครับเพราะมันเบิดแล้ว แซ่บๆนะครับ ต้มใส่มะส้มครับมะแดง นี่นะครับ มันแข็งนะครับมันเปื่อย ได้อยู่เนาะ นะครับโอเค แซ่บๆครับมาเด้อมาเด้อ ต้มปลาคอต้มสมปลาคอครับนี่ เดี๋ยวต้มน้ำซุปก่อน ค่อยมาทำครับ ร้อนเดือดๆก่อนนะครับ อยู่ในขนำทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ ที่เคยถ่ายทำ มาครับมาครับแซ่บๆครับ พร้อมด้วยของหวาน นี่ครับสับปะรดนะครับเก็บมาสดๆร้อนๆนะครับ เราจะเลือกเอาที่ลูกที่สุกนะครับ ของหวาน ของว่างของหวานนะครับ วันนี้เรามาต้มส้มปลาซ่อนครับ ปลาซ่อนปลาซ่อนปลาคอครับคอ ปรุงกัน ใส่แป้งนัวลงไป อีกนิดนึงครับ เพื่อความนัวความแซ่บ น้ำปลา แต่ไม่ใส่ปลาร้าด้วยครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ครับ ต้มส้ม ใส่มะส้มครับ ปลาช่อน จิ้มน้ำพริกแซ่บๆครับมื้อนี้ ต้มน้ำเครื่องเทศให้ขึ้น มาก่อน นะครับ ฝาหม้อไม่ได้เอาลงมาครับ เดี๋ยวน้ำเดือดก่อนค่อยใส่ปลาครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ปลาหม้อเอาไว้ใส่ ฝาหม้อก่อนนะครับ ใส่ขิงใส่ข่าใส่ตะไคร้ครับ แซ่บๆครับ มาเด้อครับมาเด้อ ข้าวเช้าครับสายแล้วครับเผื่อจะทำงานแต่เช้าครับ ปลาช่อนไข่ด้วยครับมีไข่ด้วยเด้อครับนี่ครับ เป็นแต่แซ่บเลยนะครับ มีไข่น้ำครับ แบ่งให้แม่ครึ่งหนึ่งครับผม ทำตากแดดไว้ครับทำปลาช่อนแดดเดียวไปให้แม่แล้วกลับตอนเย็น ไข่ครับโจ๊ะๆเลยครับนี่ จัดไปครับ จัดไป รอน้ำเดือดอีก แป๊บหนึ่งนะครับ รออีกแป๊บหนึ่ง น้ำเดือดแล้วครับ ใส่เลยครับ ปลาช่อน ไม่ต้องคนนะครับเย็นๆไว้ เดี๋ยวมันจะคาวถ้าคนนะครับ ถ้าคนมันจะคาวคาว เราต้องปิดฝาหม้อเลยพร้อมครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ ตอนทานนะครับ สวัสดีครับมาทำเจียวขิงครับ ทานกับต้มปลาช่อนต้มส้ม มดแดง มดส้มนะปลาช่อน ตำน้ำพริกสดครับเก็บจากต้นผมไม่เก็บมานี่ แซ่บๆเลยครับมาเด้อมาเด้อครับ ต้มปลาช่อนครับ ต้มส้มครับ จิ้มกับน้ำพริกสดๆนี่ ตำใส่หอม ใส่ไอสู้ครับสู้รสครับจัดไว้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลาย ใส่บักนาว มือก็เจ็บเจ็บครับ พาถึงมือครับ มีดถึงมือ ใส่น้ำบักนาวไป ส้มๆ น้ำสักน้อยครับ น้ำปลาขาดไม่ได้ครับ ร้อยจังหู้เลยครับ แซ่บๆ ครับ นี่แจ่วกระสมครับ ต้มกระสมครับ ร้อยเลยครับ ไป ไป ไปกินกันครับ สวัสดีครับ มา มา มาครับ แซ่บๆ ครับ อยู่ขนำครับนี่ มาเด้อครับ จะย้อนแสงน้อยนึงครับ มาเด้อครับ แซ่บๆ เลยครับ จิ้มแจ่วครับ สุดยอด ต้มปลาค่อครับ ต้มใส่มะส้มครับ มดแดงนั่นแหละครับ นี่ครับ มดแดงส้มนะครับ แซ่บๆ นะครับ มีพริกสดด้วย เก็บมาจากต้นเมื่อกี้นี้ มะเขือ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยครับ เพราะว่าใช้กล้องเก่า มาเบิ่งครับ ปลาไข่ สุดแซ่บเลยครับ นี่ไข่ครับ ปลาช่อน กับมะเขือเปราะ ถั่วฝักยาวครับ เก็บที่ต้น สุดยอดมาก ลองดูไข่ปลาครับ แซ่บครับ ไข่ปลาครับ ใส่ผักอีตูความเดือดครับ สุดยอด แซ่บๆครับมาเด้อครับ แซ่บๆครับมาเด้อครับ แสงอาจจะไม่ดีครับกล้องเก่า โทรศัพท์เครื่องเก่าครับ สุดยอดมากแซ่บ ผมจะไปเป๊ะ กระถินอยู่ในสวน ขิงข่าตะไคร้ครบหมดครับใบมะกรูด แซ่บครับ ไข่ปลา มีก้างอยู่เล็กน้อย ปลาช่อน แซ่บครับ ใบชะพูก็มีครับ อิ่มแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ อิ่มเรียบร้อยครับมื้อนี้ ไปเลยเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ